เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์ครับมาอุดหนุนโรตารี่ครับสองเมตรยี่สิบครับเพิ่นมาไกลอยู่เด้อครับขอบคุณอ่า เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์นะครับระยะทางบ่เป็นปัญหานะครับอ่า เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์มาอุดหนุนโรตารี่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์หลายๆ อ่า ตอนนี้ก็สิมารีวิวขายรถต่อครับคุณลูกค้า อ่าโซลิดร้อยสิบแรงนะครับ โซลิดร้อยสิบแรงนะครับ อ่าผู้ใดหาอยู่เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับลูกค้า งามครับชั่วโมงแปดร้อยครับชั่วโมงแปดร้อยครับ สภาพกิบเลยนะครับลูกค้า โซลิดร้อยสิบแรงอ่า ตัวนี้งามจังไดเดียเดี๋ยวผมพายางเบิงพวกนะยางดอกลึกสี่เซนนะครับลูกค้า ยางดอกลึกสี่เซนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเนื้อตัวสะอาดครับมาฮอดบ่ได้ล่างแค่นะครับกำลังอุ่นเครื่องวอร์มเครื่องนะครับกำลังวอร์มเครื่อง กำลังเตรียมเบิ่งสภาพมันนะครับว่าพร้อมใช้งานบอนะครับ อ่าร้อยสิบแรงคันนี้นะครับ อ่าห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ อ่าห้าแสนห้าหมื่นบาทมาต่อกับเสี่ยอ้วนได้นะครับห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ อ่าแล้วก็มีโซลิดเก้าสิบแรงเข้ามาอีกคันหนึ่งแล้วก็คันเก่าอีกคันหนึ่งนะครับ ห้าแสนสามกับ อ่าห้า อ่าห้าแสนสามครับซ้ำกันอ่า มันนี่เออคันนี้นะครับมันนี่ก็อ่า รถกำลังส่งลูกค้ามืออื่นนะครับลูกค้าทั้งอุดรนะครับ อ่ารถท่านเตรียมเสร็จแล้วเด้อครับ อ่าชมคลิปอยู่กับเบิงแน่ครับรถท่านนะเตรียมเสร็จแล้วครับกำลังสิส่งครับรถขนส่งมาฮอดบ่ายๆก็จะขึ้นรถแล้วนะครับ รถท่านนะดับเครื่องไว้สามมือแล้วหางบ่ยอมลงจักเฮ็ดจังใด <laughs> โอ้ยลูกค้าสิตกใจบ่เนาะดับเครื่องไว้สามมือหางบ่ตก เอออย่าตกใจเด้อครับดับเครื่องไว้สามมือหางบ่ตกแสดงว่าอันระบบไฮดรอลิกเขาดีนะครับยกข้างได้บ่ดับเครื่องไว้สามมือมันก็บ่ลงครับสิให้มันลงก็ว่างดับยกหางมันก็ลงนะครับสภาพดีครับรถท่านนะมีแต่คนอยากได้นะครับเตรียมเสร็จแล้วครับอ่าลอตเตอรี่ที่แถมให้ท่านนะครับนี่เด้อ แขวเต็มปีลีนะครับแขวเต็มนะครับบ่ได้ไปเปลี่ยนแขวใหม่ครับสภาพดีครับ ว่าสิเอาสภาพขี้ให้ให้ <laughs> ก็เกรงใจลูกค้านะครับยันลูกค้าจมนะครับก็เลยจัดลอตเตอรี่งามๆให้นะครับสภาพดีนะครับแขวเต็มเด้อ ป่านของไม้หั่นล่ะครับ อ่าตัดเตรียมให้ท่านแล้วนะครับ เอฟ ซี อุดรอ่าเดี๋ยวนะบ้านนี้ยังนู้นเนี่ย <laughs> โอ้ยเสียอ้วนนี่ก็ได้หลงหน้าหลงหลัง ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งอุดรก็แล้วกันครับยันมาสี่เก้าพร้อมลอตเตอรี่ครับกำลังจัดส่งนะครับ มืออื่นก็ฮอดบ้านท่านแล้วล่ะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งอุดรหลายๆนะครับเป็น เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปของเสียอ้วนมาโดนนะครับ ก็เข้ามาอุดหนุนมาเป็นลูกค้านะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางอุดรมากๆนะครับ อ่าอุดหนุนยันมาสี่เก้าสวยๆจากดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะครับ อ่าส่วนรถที่เหลือในร้านนะครับ <laughs> จัดโปรครับลูกค้าจัดโปรอ่าห้าสิบเอ็ดอ่าห้าสิบแรงคูโบต้านะครับ จัดโปรอ่า สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน อ่าคันนี้ก็จัดโปรครับสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันจัดโปรอยู่หลายคันนะลูกค้าจัดโปรให้ลูกค้าแทบทุกคันนะครับสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันราคาเดิมนะครับห้าแสนสองห้าแสนสามครับ เครียดให้ลูกค้าครับเครียดให้ลูกค้าหลาย เสี่ยอ้วนอารมณ์บ่ดีเครียดให้ลูกค้าครับจัดโปรสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับเครียดให้ลูกค้าลูกค้าบ่มาซื้อ <laughs> จัดโปรเนี่ยโปรหงุดหงิดครับโปรหงุดหงิดครับหงุดหงิดสะกิดมานะครับสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับมีอยู่สามคันนะครับจัดโปรให้นะครับอ่ามีแต่คันงามๆครับจัดโปรให้อ่าสี่สิบแรงครับสี่สิบแรงสามแสนเก้าหมื่นห้าพันกับเปิดจัดโปรนะครับเดิมราคาสี่แสนสอง สี่แสนสามครับจัดโปรสามแสนเก้าหมื่นห้าพันครับ โปรหงุดหงิดครับโปรหงุดหงิด <laughs> โอ้ยเนาะเซลเซลอ้วนนี่จัดโปรมั่วๆอ่าโปรใหม่ของเซลอ้วนครับโปรหงุดหงิดสะกิดมานะครับ อัน อันโปรเขาเอิ้นว่ามันเงียบเนาะลูกค้าภาวะเศรษฐกิจซุมื้อนี้มันก็บ่แม่นว่าดีอิหยังนักหนานะครับลูกค้าอันใดพอขายแบ่งกันไปใช้ครับเสี่ยอ้วนจัดไปนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน สำหรับสี่สิบแรงแล้วก็ห้าสิบแรงคูโบต้านะครับโปรหงุดหงิดสะกิดมานะครับ <laughs> โอ้โปรใหม่โปรใหม่ครับตั้งซื้อจะหาคิดออกคิดออกเมื่อกี้นะครับว่าสิจัดโปรก็จัดไปครับเสี่ยอ้วนขายแบบ บอกกำไรขายขายผีบ้าผีบอไปแล้วครับลูกค้ามาซื้อโลดซื้อเห็นเบิดร้านเสี่ยอ้วนเลย ครับเสี่ยอ้วนบอเว้ายากครับ จัดโปรมั่วๆให้ลูกค้าพร้อมโปรหงุดหงิดสะกิดมานะครับ อ่า หลายอยู่เด้อครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดอ่าแจ้งข่าวครับแจ้งข่าวรถสิเข้ามาใหม่ครับยันมา ยันมา วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ ครับเข้ามาสามคันนะครับ วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ เป็นยังไงเนาะ <laughs> เป็นตาสวดๆนี่แหละครับเนี่ยตาสวดๆแบบเนี้ยครับ ตาสวดๆแบบเนี้ยครับอ่า วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ ครับเข้ามาสามคันนะครับ วาย เอ็ม ห้าเจ็ด ครับ วาย เอ็ม ห้าเจ็ด ก็เป็นคันห้าสิบเจ็ดแรงม้า อ่าห้าสิบเจ็ดแรงม้าตาสวดๆคือกันนี่แหละ อ่านี่ตาโปนๆเนี่ยแหละครับ อ่าแบบเนี้ยครับเข้ามาอีกหนึ่งขั้นครับห้าสิบเจ็ดแรงครับอ่าผู้ใดหาสองสองรุ่นนี่อยู่กะ อ่าถามกันเข้ามาศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สามนะครับเข้ามาสามขั้น ครับแล้วก็ยันมาสามเก้าครับยันมาสามเก้าเขาก็มีจัดโปรกันอยู่สี่ห้าขั้นอยู่นะครับลูกค้า บ่เห็นเสี่ยอ้วนว่าเรื่องยันมาสามเก้าจักเทื่อ <laughs> ลูกค้าหลายท่านก็สิว่าโอ้ยเสี่ยอ้วนมีรถบ่เนี่ย <laughs> มีครับมีมีอยู่ครับ ลูกค้าบ่ถามซื้อจักเทื่อเสี่ยอ้วนก็บ่ฮู้สิว่าจังใดครับ อันตลาดมันเริ่มเงียบเนาะเสี่ยอ้วนก็อ่า บ่ได้เสนอราคาปานใดบ่เป็นมืออาชีพครับ มือสมัครเล่นขายของครับ สมัครเล่นสมัครเล่น <laughs> เว้าไปมั่วไปขายแบบมั่วๆใช้โปรมั่วๆครับโปรหงุดหงิดสะกิดมานะครับ สนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม แต่แต่ถ้าโทรหาซออย่าไปบอกเพิ่นเด้อว่าโปรสะอันหงุดหงิดสะกิดมานะครับ <laughs> เพิ่นบ่ฮู้จักนำคิดออกเมื่อกี้ <laughs> เอ่อแต่ว่าเอาส่วนลดเขาหาเสี่ยอ้วนล่ะครับถ้าโทรหาเสี่ยอ้วนบ่ติดก็โทรหาอาซอของเสี่ยอ้วนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะครับเสี่ยอ้วนอยู่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ อ่าอำเภอนาด้วงเนาะไปมาหาสู่มาบ่ถือครับโทรหาเสี่ยอ้วนก่อนนะครับ หรือว่ามาฮอดอำเภอนาด้วงถามทางเข้าร้านนิดนึงนะครับอ่าบ้านเสี่ยอ้วนครับดีเยี่ยมแทรคเตอร์ร้านขายรถไถนะอยู่เมืองใดครับเพิ่นก็สิบอกทางมาครับเป็นร้านขายรถไถน้อยๆบ้านนอกครับบ้านนอกบ้านนอกครับเข้าป่าเข้าดงมาค่อยพ้อนะครับ ลูกค้าลูกค้าท่านใดอันนี้เคยมาคืออุดหนุนเสี่ยอ้วนก็สิฮู้อยู่ร้านในป่าครับร้านขายรถไถร้านขายรถไถในป่านะครับ อ่าโซลิดเก้าสิบแรงนะครับโซลิดเก้าสิบแรงเสี่ยอ้วนจะมีเข้ามาเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับก็เป็นสองคันนะครับ ราคา ห้าแสนสามหมื่น บาทนะครับ ผู้ใดสนใจใส่โปรหงุดหงิดสะกิดมาก็โทรหาเสี่ยอ้วนนะครับ เสี่ยอ้วนก็สิลดให้นะครับ ห้าสามหนึ่งศูนย์ สี่แสนเก้านะครับ สี่แสนเก้าผู้ใดสนใจก็โทรมาหาเสี่ยอ้วนคือกันครับใส่โปรได้คือกันหงุดหงิดสะกิดมานะครับรถใดเสี่ยอ้วนลดให้เลย เอ้ามื้อนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับบางคนเบิ่งคลิปปานใดสิจบคลิปปานใดเสี่ยอ้วนสิเศร้าปานใดสิลงครับเพิ่นเป็นหมอลำก็ลำลำแล้วลงบ่เป็นครับสิแจ้งแล้วก็บ่ยอมลงครับเสี่ยอ้วนก็สิลงแล้วล่ะครับ อ่าให้แค่นี้เด้อครับ <laughs> ให้ลูกค้าร่ำๆรวยๆเฮงๆมีเงินมีทอง หลายๆครับ อ่ามีเงินหลายก็มาซื้อรถให้เสี่ยอ้วนผู้ละคันสองคัน มีความสุขความเจริญให้มีเมียน้อยให้มีน้อย มีเมียน้อยผู้งามๆมีกิ๊กให้มีกิ๊กมีทองใส่เด้อครับ ขอบคุณครับ